หลายคนไม่รู้มะเร็งมาจากในครัว หมอประชาออกโรงเตือนเอง เผยชัดๆมีอะไรบ้าง ของอร่อยคู่ครัวคนไทยทั้งนั้น นายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ หมอผ่าตัดสมอง ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาท โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอลง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ หมอประชาผ่าตัดสมอง เล่าเรื่องมะเร็งมาจากในครัวเรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยคุณหมอได้ระบุว่าเข้าครัวจะทอดไข่ หยิบหอมแดงเจอราดำ ซึ่งรามีอะฟลาท็อกซิน ซึ่งทำให้เป็นมะเร็งตับได้ มะเร็งตับมาจากในครัว หัวหอม กระเทียม พริกแห้ง ถั่วลิสง เมื่อกินเข้าไป ที่แรกที่จะดูดซึมคือตับ ดังนั้นมะเร็งตับและท่อน้ำดี จึงเป็นโรคอันดับหนึ่งของคนไทย เพราะมาจากในครัวนั่นเอง แล้วสำหรับประเด็นนี้ถ้าเป็นร้านอาหารล่ะ นายแพทย์ประชาบอกว่าไม่รู้จะแกะออกล้างให้หรือเปล่า ถั่วและพริกที่ป่นแล้ว เขาคัดเอาเม็ดที่มีเชื้อราออกไหม มะเร็งตับอยู่ที่คนกิน เวลาไปกินร้านอาหาร คนไทยตายจากมะเร็งอันดับหนึ่ง อันดับสองคือโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรก ทั้งคู่ป้องกันได้ขอให้ร้านอาหารโปรดแกะราดำออกจากเปลือกหอม กระเทียม ล้างให้สะอาด ถั่วลิสงที่จะนำไปคั่ว โปรดคัดราดำออกด้วยครับ คุณหมอกล่าวอีกว่าตับจะเป็นตัวทำลายอะฟลาท็อกซิน แต่อะฟลาท็อกซินเป็นพิษที่ทำให้เกิดมะเร็งตับ ขอให้ร้านอาหารนำเชื้อราออกจากอาหาร เพื่อให้คนไทยไม่ตายด้วยโรคมะเร็งตับครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับส่วนประกอบของอาหารใกล้ตัวในครัวของเรา ที่หากมีเชื้อราก็จะส่งผลกับสุขภาพได้แบบนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ